บทที่แปดสิบสี่ คุณถวัลย์ศักดิ์ พิษพูดขึ้น กำลังไปทำป้อกับลูกสาวบ้านนี้ คนที่ชื่อคุณเกต อิตาบ้า สุนันทินีบ่น กำลังมองหาเมียเมียรวย นี่คงเห็นพ่อแม่เขาเป็นหลักเป็นฐานแล้วสิ จะต้องเตือนคุณเกตให้รู้ตัวละ ไม่ต้องหรอกค่ะ เก่งไม่หยอกหรอกคุณเกตนะ พิษหัวเราะคิกๆอย่างชอบใจ พูดตรงๆเลยค่ะว่าทีหน้าทีหลัง อย่ามาทำเอามือมาลูบนั่นแตะนี่ บ้านนี้เป็นบ้านผู้ดี รับรองแต่คนมีการอบรม ตายละ หมดหวังทางโน้นจะมาตื้อเราอีกแน่ สุนันทินีถอนใจ ใครรู้จักแม่ม่ายทรงเครื่องรวยๆสักคนบ้างไหมนี่ แนะนำให้รู้จักคนสิ แก่หน่อยยิ่งดี จะได้รับมรดกเร็วๆ เขาไม่ชอบคนแก่หรอกค่ะ คุณสุ เขาชอบสาวขบเพาะ แหม ตอนนั้นขับรถผ่านเด็กสาวๆ เดินคุยกันมาตามถนน คุณถวัลย์ศักดิ์มองเสลียวหลัง นี่คงจะเกี้ยวพวกรุจิเทพให้ลงทุนอู่ต่อเรือของเขาอีก เกี้ยวพ่อมานานแล้ว พ่อไม่เอาด้วย บอกว่าไม่สนใจต่อเรือ แล้วก็ไม่ไว้ใจคนคนนี้ด้วย คืนให้เงินไปก็ศูนย์ พ่อว่างั้น เห็นพูด เห็นพูดคลอกกับกัปตันกุลชาติเมื่อเช้านี้เอง พิษแต่พิษดูว่ากัปตันทำหน้าเมื่อยๆอยู่ บอกว่ามีเรือหลายลำแล้ว ไม่อยากสั่งใหม่ ไม่อยากลงทุนต่อเองด้วยดิ แหม รวดเร็วชะมัด สุนันทินีหัวเราะ หล่อนแต่งตัวเสร็จก็เดินลงไปข้างล่าง พอจะถึงบันไดขั้นสุดท้าย ก็ได้ยินเสียงเรียกมาจากประตูห้องนั่งเล่น หนูนันเหรอจ๊ะ เข้ามาสิ สุนันทินีเข้าไปหาวงเดือน พบเกตการและมัทุรินนั่งอยู่ด้วย เงียบจังนะคะ สุนันทินี ออกปาก พวกผู้ชายไปกันหมด วงเดือนหัวเราะ คุณพ่อของหนูสนใจอยากดูไร่ก็ยกขบวนไปกันหมด บ้านก็เลยเงียบ ใคร โครม เพลง เสียงที่ดังตามหลังคำพูดของวงเดือนว่าบ้านเงียบทำให้สตรีทั้งสี่คนหันมามองตามเสียงที่ปิดที่ประตู เด็กสาวหน้าตาคมขำคนหนึ่งยืนทำหน้าร้องไห้อยู่หน้าประตูนั้นในมือถือถาดแต่ของในถาดคือ กาน้ำชาถ้วยชาและจานรองช้อนชาโถครีมและโถน้ำตาลตกแตกกระจายเกลื่อนอยู่แทบเท้าแตกก็มีกลิ้งอยู่ก็มีถวัลย์ศักดิ์ยืนเบื้องหลังปัดข้อมือเสื้ออย่างโกรธ อีควายทำอะไรให้มันเรียบร้อยหน่อยเถอะเที่ยวแบกถาดไปชนผู้ชนคนแบบนี้มันน่าตบแก้ซุ่มซ่ามสักที เด็กสาวมองวงเดือนหน้าเหย่และปากสั่น สุนันทินีนั้นเดาออกทันทีว่าถวัลย์ศักดิ์ต้องลวนลามเด็กคนนี้แน่ขนาดยกแก้ว ขนาดยกแก้วยกถาดน้ำชามาที่ห้องนั่งเล่น เด็กตกใจเลยทำถาดตกของแตกเขาก็เลยด่าแก้เก้อ สุนันทินีไม่ทราบเหมือนกันว่าถวัลย์ศักดิ์เป็นผู้ดีระดับไหนเพราะหล่อนก็เคยรู้จัก สุภาพชนมามากที่เป็นผู้ดีมีตระกูล แต่ไม่เคยเห็นเหมือน อีถวัลย์ศักดิ์เลยสักคน ไม่เป็นไรหรอกเลไล วงเดือนยิ้มกับสาวใช้วัยรุ่นเก็บเสียที่แตกก็เอาไปทิ้งแล้วค่อยมาจัดใหม่อีกถาดหนึ่งนะ เรไรก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วรีบยกถาดกลับไป คุณถวัลย์ศักดิ์ วงเดือนพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง ที่บ้านนี้เราไม่เคยพูดจาหยาบคายกับคนรับใช้ จิกหัวเรียกอีนั่นอีนี่เราเรียกชื่อเขาสั่งงานให้เขาทำเขาเป็นลูกจ้างไม่ใช่ทาสเรไรทำงานดีเป็นเด็กเรียบร้อย ฉันไม่อยากให้เขาลาออกเพราะแขกที่มาพัก พูดหรือทำหยาบคายให้เขาทนไม่ได้ คุณวงเดือนครับนี่คุณกำลังตำหนิมารยาทของผมหรือไงครับ ผมมาจากตระกูลพงษ์บดินทร์ซึ่งเป็นตระกูลผู้ดีเก่ามีคนนับหน้าถือตามาหลายชั่วคนผมมีคนใช้เต็มบ้านทราบครับว่าจะต้องปฏิบัติกับคนระดับนี้ยังไง อย่างที่คุณทำน่ะเห็นจะไม่ใช่ผู้ดีหรอก ผมไม่ทราบว่าคุณทราบหรือเปล่าว่าคุณพ่อของผมคือผู้พิพากษาเถลิงพงษ์บดินทร์ซึ่งใครๆก็รู้จัก ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณทราบหรือเปล่าว่าสามีของฉันเป็นน้องชายของพลเอกกมลทัตรุจิเทพซึ่งใครๆก็คงรู้จักมากกว่าของคุณพ่อของคุณเสียอีกถวัลย์ศักดิ์สะอึก พลตรีกมลทัต ท่านท่านนายกรัฐมนตรีเหรอครับ ก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ เกตการตอบแทนมารดา คุณลุงเป็นพี่ชายแท้ๆของคุณพ่อ พ่อเดียวแม่เดียวกันเลย ถวัลย์ศักดิ์ยังยืนงง เมื่อทุกคนพร้อมใจกันหันหลังให้เขา แล้วปิดประตูห้องนั่งเล่นเสียด้วย เกตการหัวเราะคิกขึ้นก่อน เซ่อเลย อีตาบ้า เบ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ แม่ก็ดีใจที่ได้เบ่งกลับไปอย่างนั้น วงเดือนหัวเราะ โมโหกรุ่นมาแต่เมื่อวานแล้ว หนูนั่นมัวแต่หลับอยู่ แล้วก็ปล่อยให้นอนพอจะนั่งโต๊ะ นายนี่เขาก็ไล่การจ้ะ เขาบอกว่าเขาไม่กินข้าวร่วมโต๊ะกับคนงานหรอก คุณนนท์นี้ตาเขียว แม่ก็โมโห บ้านของแม่ แม่จะให้ใครกินที่ไหนมันก็เรื่องของแม่ แต่การเขาก็ไม่อยากมีเรื่อง เลยบอกว่าจะไปข้างนอก เราถึงจัดอาหารให้เขาแล้วลงไปคุยด้วย ที่หนูนั้นไปเจอเข้านั่นแหละ คุณกุลบอกว่าเวลานี้พ่อเขาก็จะมาที่จังหวัดนะคะคุณแม่ มัทุรินพูด จะมาเปิดอาคารศาลหลังใหม่ และจะนั่งพิจารณาคดีแรกด้วย ไม่รู้เบ่งเหมือนลูกหรือเปล่า มัทุรินพูดแล้วทำปากห่อ หันมามองสุนันทินี สุนันทินีหลบตา หล่อนไม่ค่อยสบายใจ เมื่อทราบว่าผู้พิพากษาเถลิงพงษ์บดินทร์กำลังจะมาที่จังหวัดนี้ ห่วงว่าอาจเป็นอันตรายถึงกาญชนก ซึ่งต้องโทษประหาร เพราะผู้พิพากษาคนนี้เอง ขอโทษด้วยนะคะ คุณสุ มัทุรินพูด ฉันเผอิญนินทาแขกของคุณสุเข้าเต็มเปาเลย ไม่ใช่แขกของฉันหรอกค่ะ คุณริน สุนันทินีฝืนยิ้ม อยู่ๆเขาก็ไปที่เกาะ พัก พักไม่รู้จักไป พอเราจะมาที่นี่กัน เขาก็ขอตามมา เกตการพูดว่า เขาพูดคล้ายๆเขากับเขาเป็นคู่หมายของพี่สุนี่คะ ก็คงอยากจะเป็นหรอกค่ะ แต่ปฏิเสธไปตั้งนานแล้ว พี่สุอาจจะพูดเบาไป เขาก็เลยยังตื้อ เกตการพูด เขาลองคุณเกตเหมือนกันค่ะ มัทุรินเล่า คุณเกตบอกว่าแก่จะตายไม่เจียมตัวมาจีบเด็ก ลงพุงด้วย สุนันทินีหัวเราะคิก พูดว่า ไม่ได้พูดถึงขนาดนี้หรอกค่ะ บอกเขาดีๆแต่เขาก็ไม่เชื่อ เล่นบทเจ้าชู้ยักษ์ ก็เลยซัดเสียสองฉาด เจ็บมือเลยค่ะ เกตการกับมัทุรินหัวเราะชอบอกชอบใจกันใหญ่ แต่ทำไมจึงยังตื้อคุณสู่คะ ถ้าโดนขนาดนั้น มัทุรินสงสัย ก็คิดว่าโดนลูกยุคุณรักษาค่ะ พ่อเคยพูดบ่อยๆว่าอยากให้ฉันแต่งงานกับผู้ดีมีตระกูล เคยทะเลาะกันเพราะพ่อหาใครมาฉันก็ไม่ชอบสักคน พ่อเคยเป็นคนจนค่ะ ปู่น่ะปล้นจี้เขาจนถูกยิงตายย่าต้องทำงานเป็นคนรับใช้พ่อมาสร้างตัวเองทีหลังจนรวย ตัวพ่อเองไม่ได้อับอายอะไรภูมิใจขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็มีปมนิดๆว่าไม่มีสกุลรุนชาติเชียร์แต่จะให้ลูกแต่งงานกับคนนามสกุลดัง ตอนหลังนี่พ่อก็เลิกพูดแล้วค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องที่โจรเข้าปล้นเกาะอูฐวุ่นวายกันไปหมดพ่อก็มาบอกว่าที่เคี่ยวเข็ญก็เพราะพ่อรักและหวังดีแต่พ่อก็รู้สึกตัวว่าคิดผิดก็อนุญาตว่าอยากจะแต่งงานกับใครก็ตามใจเถอะถ้ารักชอบกันจริงพ่อไม่ว่าล่ะ พูดกันจริงๆถึงพ่อจะนิยมผู้ดีเก่าอย่างว่าพ่อก็ไม่เคยชอบคุณถวัลย์ศักดิ์เลยค่ะแรกๆก็ยังไม่รู้ฤทธิ์พออยู่ไปนานๆพ่อเห็นสันดานมากเข้าก็เซ็งไปเลย เมื่อวานนี้คุณพ่อของหนูก็โกรธมากจ้ะ วงเดือนพูดบอกว่าอยู่ที่บ้านการก็นั่งโต๊ะด้วยคุณกนกพันธ์ก็ชักเคืองว่าจะให้ใครนั่งโต๊ะด้วยก็ได้ทั้งนั้น โอ้ยเอะอะกันใหญ่ แต่การเขาหลบไปเลยเลยไม่รู้จะทะเลาะกันเพื่ออะไร เช้าวันนี้ทั้งคุณกนกพันธ์กับคุณพ่อหนูไม่มองหน้าคุณถวัลย์ศักดิ์ด้วยกันทั้งคู่เขาไปดูไร่กันเขาก็ไม่เอาไปด้วย เด็กสาวที่ชื่อเรไรยกถาดน้ำชาเข้ามาใหม่ แต่มัทุรินและเกตการรีบรีบดื่มกันและขอตัวออกไปทั้งคู่ทิ้งสุนันทินีไว้กับวงเดือนตามลำพัง ที่นี่น่ะเป็นบ้านป่าเราดีๆนี้เองตอนแรกเราอพยพมาอยู่กัน วงเดือนเล่า แต่คุณกนกพันธ์ไม่อยากรับราชการอย่างพวกพี่น้องอยากลองทำไร่มากกว่าพอมีทุนบ้างจากมรดกที่ได้จากคุณพ่อก็มาหักร้างถางพงกันทีแรกน่ะอยู่กระต๊อบเล็กๆกันนะจ๊ะเราเพิ่งมีลูกคนเดียวกุลชาติยังแบเบาะพ่อแม่เองก็ยังเด็กจะว่าตามจริงก็ต้องรับว่าเด็กแท้ๆแต่ตอนนั้นเรานึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วยิ่งพ่อและของ ยิ่งพ่อแม่ของแม่นะจ๊ะยิ่งห่วงมากไม่รู้ว่าคุณกนกพันธ์จะหอบหิ้วลูกสาวมาลำบากยากเข็ญยังไง บอกให้แม่อยู่ด้วยก่อนถ้าคุณกนกพันธ์ทำไม่สำเร็จก็คงจะกลับเข้ากรุงเทพแต่แม่จะไม่ปล่อยให้ผัวมาคนเดียวได้ยังไงต้องหอบลูกเล็กมาด้วยกันคุณกนกพันธ์พูดเสมอว่าถ้าแม่ไม่มาด้วยก็คงยอมแพ้กลับกรุงเทพไปแล้วแค่สองสามเดือนแรก แต่คุณแม่มีบ้านน่าอยู่มากนี่คะ กว่าจะได้มาอย่างนี้ก็แทบตายเหมือนกันเลยหนู อะไรที่ไม่เคยทำเมื่ออยู่บ้านกรุงเทพก็ต้องทำ ทำจนทำเป็น แม่เลี้ยงลูกทุกคนมาก็สั่งสอนให้เขารู้จักพึ่งตนเอง ยืนด้วยลำแข้งเหมือนพ่อของเขา เขาอาจจะไม่ใช่ข้าราชการหรือนายทหารทรงเกียรติ แต่เขาก็เป็นคนดี และก็เป็นหลักฐานกันไปแล้วทุกคน เหลือเพียงเกตการกับกรวิน ยายเกตก็เพิ่งสิบเก้าไม่ต้องรีบแต่งงานก็ได้ ยายแก้วน่ะเขาเผอิญถูกใจเจอคนถูกใจ ก็เลยแต่งงานเร็ว ยังเหลือกรที่ยังเรียนไม่จบ แต่แม่ก็เชื่อว่าเขาก็คงจะไปกันได้ดีทุกคน สุนันทินีนึกอิจฉามัทุรินที่มีแม่ผัวน่ารักอย่างวงเดือน มารดาของการชนกน่าจะน่ารักสักครึ่งหนึ่งของสตรีอาวุโสผู้นี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ ใครก็ตามที่เลี้ยงการชนกมาได้อย่างที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็น่าจะเป็นแม่ที่ดีและน่ารักพอๆกับวงเดือนเหมือนกัน อยู่ห้องลูกชายแม่สบายดีเหรอจ๊ะ วงเดือนถาม สบายค่ะ รู้สึกราวกับอยู่บ้านของตัวเอง หลับสบายไม่แปลกที่เลย หน้าร้อนนี่ ห้องนี้คงเย็น เพราะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอยู่ด้านหลัง ลูกชายคนนี้ของคุณแม่ไปนอกเหรอคะ ชาอีกถ้วยไหมจ๊ะ หนูนัน สักครึ่งถ้วยก็ดีค่ะ ขอบคุณ เขาก็ไปไปมามาเพราะคนนั้น วงเดือนพูด หนูอยากรู้จักเขาสักวัน ก็คงได้รู้จักเร็วๆนี้ละจ้ะ วงเดือนสัญญา สุนันทินีดื่มชาเสร็จ ก็ขอตัวออกไปที่คอกมา คิดจะเอาม้าไปขี่เล่นสักพัก หล่อนพบเกตการจึงถามว่าไปทางไหนดี ที่จะจำทางง่ายๆนะคะ จะได้ไม่หลง เกตการตามมาชี้ทางให้อย่างเต็มอกเต็มใจ พี่สุเห็นต้นไม้สูงๆนั้นไหมคะ นั่นล่ะค่ะ มุ่งไปทางนั้นจะมีทางขึ้นหุบผาสูง คงไม่หลงหรอก พี่ เอ่อ พี่สุคงเจอคุณการกับตะกอนอยู่บนนั้น เข้าไปกันแต่เช้า สุนันทินีเลือกโรสแอนนาไป เพราะโรสแอนนาเป็นม้าจากที่นี่ ถ้าเกิดหลงทางอย่างไร ก็มีหวังว่ามันจะหาทางกลับได้ ขณะที่อติลาก็ยังไม่คุ้นกับที่นี่เหมือนกัน หล่อนบังคับมาเรื่อยๆไปตามทาง และโรสแอนนาก็ทำท่าว่าเจนทาง วิ่งคล่องแคล่วตัวปลิวไปทีเดียว ทางตรงไปเรื่อยๆบนเรียบ แต่ไม่ตรงแนวอย่างถนน สักครู่ก็เริ่มขึ้นสูง เริ่มอ้อมเนินลูกหนึ่ง ไปออกหุบผากว้าง ซึ่งเกตการเรียกว่าหุบผาสูง เพราะอยู่สูงจากพื้นดินข้างล่างนี่เอง หุบผาสูงนี้มีบ่อน้ำธรรมชาติหลายแห่ง เหมือนใครมาแกล้งขุดสระไว้ให้ มีน้ำตกไหลจากผาสูงปานกลาง เป็นต้นน้ำของสระเหล่านี้ เลยสระน้ำเป็นดงสนสูง และระหว่างสระน้ำสระหนึ่งกับดงสนนั้น คือกระท่อมเล็กทำด้วยไม้ทั้งท่อน คล้ายๆกับหลังที่หล่อนค้างคืนมากับกาญชนก แต่หลังนี้ใหม่กว่า และสร้างเรียบร้อยกว่า มีควันไฟลอยอ้อยอิ่งขึ้นมาจากปล่องไฟเล็กๆด้วย ที่พื้นดินมีรอยเท้าสับสน และสุนันทินีก็เร่งมาไปที่ลานหน้ากระท่อมโดยด่วน หล่อนมองไปรอบๆจนได้ยินเสียงสวบสาบอยู่ข้างหลัง จึงรีบหันมาไปทางตัว กาญชนกวางปืนยาวลงพิงต่อไม้ใกล้ๆ และเดินเข้ามาจับเอวสุนันทินียกตัวลงจากหลังม้า เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่ไหน คุณเกตบอกค่ะ ดีจัง เขายิ้มกับหล่อน สุนันทินีเขย่งตัวขึ้นหาริมฝีปากของเขาก่อน ซึ่งกาญชนกก็ตอบสนองเป็นอันดี คุณกาญชนกคะ นั่นเกือบลืม เพิ่งทราบจากคุณมัทุรินว่าคุณพ่อของคุณถวัลย์ศักดิ์จะมาเปิดอาคารศาลหลังใหม่ที่นี่ เขาเป็นคนตัดสินประหารคุณใช่ไหมคะ คนนี้ล่ะ แล้วเราจะทำยังไงคะนี่ เฉยๆไว้ มีคนกำลังช่วยผมอยู่หลายคน เขาจูบหล่อนอีกครั้ง แล้วถอยห่างเล็กน้อย ผิวปากเบาๆ ฟังคล้ายเสียงนกอะไรก็ไม่ทราบ มีเสียงสวบสาบมาจากหลังดงสนครู่หนึ่ง กรวินก็เดินออกมาสมทบ ยิ้มมาแต่ไกล เขาแต่งตัวคล้ายกาญชนก เสื้อกางเกงเป็นหนังนุ่ม สวมบูทและถือปืนยาว พี่การครับ รั้วมันโหว่อยู่แถบหนึ่ง กรวินรายงาน ผมจะขอไปซ่อมก่อน ไม่งั้นม้าตัวไหนไปเจอเข้า ได้ตัวหนึ่งก็จะเลยไปกันใหญ่ ออกได้ตัวหนึ่งก็จะเลยไปกันใหญ่ กรวินหยิบขวานแถวนั้นไปหนึ่งอัน ยิ้มฟันขาวกับสุนันทินีอย่างกระดากนิดๆ แล้วก็ออกวิ่งเหยาะๆหายไป สุนันทินีคิดว่ากรวินกำลังหัวเราะ ขันอะไรไม่ทราบ แต่ก็ไม่แน่ใจนัก กาญชนกมองตามรูปร่างสูงเก้งก้างของเด็กหนุ่มไปจนลับตา เด็กดี ฉลาดด้วย เต็มใจช่วยช่วยทุกอย่าง เขาพูด สุนันทินีไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็ยินดีที่มีโอกาสได้อยู่ตามลำพังกับสามี ผมจะผูกโรสแอนนาก่อนนะ กาญชนกพูด และจะพานันดูแถวนี้ สวยมาก สุนันทินีเดินไปหลังกระท่อม ซึ่งมีใบสนตกทับถมกันหนามาก หล่อนเตะเล่นแล้วหมุนตัว กางแขนวิ่งกลับมาหากาญชนกอย่างร่าเริงเหมือนเด็ก หลังจากจุมพิตกันอย่างหวานชื่นแล้ว กาญชนกกระซิบเบาๆ อยากดูในกระท่อมไหม ดูสิคะ เขาจูงมือหล่อนเข้าไปข้างใน ซึ่งค่อนข้างมืดสลัว เป็นห้องขนาดกระทัดรัด มีโต๊ะเก้าอี้หยาบๆให้นั่ง และมีเตียงปูฟูกหนากับผ้าห่มอย่างดี กันหนาวกลางดึก น่ารักจังเลย นันอยากอยู่เคบินเล็กๆกลางป่าอย่างนี้กับคุณจัง จริงเหรอ จะพอใจหรือถ้าอยู่อย่างนี้ ถ้าอยู่กับคุณ อยู่ได้จริงหรือเปล่า คุณกาญชนกรุจิเทพ เมียของคุณไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอ แหย่หรือยอแหย่นะคะ นันอยู่ได้ นันจะหัดทำงาน หัดทำกับข้าว อาจจะไม่อร่อยอย่างที่บุญเทียมเขาทำหรอก แต่ก็ดีที่คุณอาจทานได้น้อย นันไม่อยากมีสามีอ้วนลงพุง กาญชนกหงายหน้าหัวเราะ นันทำอะไรให้กินผมก็กินได้ เขาบอก ท้องคุณแห้งดีจัง หล่อนตบหน้าท้องเรียบของเขา ไม่มีไขมันเลย นั่นสิคะ หล่อนตบหน้าท้องตัวเองบ้าง อีกหน่อยคงเพลเป็นอะไรเชียว คุณจะยังรักนันไหมคะ เวลาที่นันตัวพองเป็นลูกโป่งอัดลม รักสิ รักจนลมหายใจสุดท้าย คุณกรวินจะไปนานไหมคะ จนกว่าผมจะเรียก กาญชนกพูดแล้วปิดประตูลงสลัก หลังจากกลับมาจากเคบินริมดงสนแล้ว สุนันทินีก็ทวีความแน่ใจว่า หล่อนไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต นอกจากจะอยู่ใกล้ชิดกาญชนก เป็นภรรยาของเขา และเป็นแม่ของลูกของเขา หล่อนคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะบอกให้บิดาทราบเสียที คืนวันนั้น หล่อนเดินไปหาบิดาที่ห้องพักแขก พบนนท์กำลังนั่งอ่านเอกสารในแฟ้มต่างๆ อยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือริมหน้าต่าง พ่อขา เข้ามาสิลูก หล่อนเข้าไปนั่งเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ พ่อคะ หนูมีอะไรจะบอก พูดมาสิ หนู เออ หนูกำลังจะมีหลานให้พ่อค่ะ ฮะ ค่ะ หนูท้องกับคุณการ เงียบกริบไปเป็นคู่ สุนันทินีตาตกมองพื้น ไม่กล้ามองหน้าบิดา ซึ่งหล่อนคิดว่าคงโกรธมาก คุณพระ นนท์แผดเสียง สุนันทินีสะดุ้งสุดตัว นนท์ลุกพรวดจากเก้าอี้ มายืนหน้าเก้าอี้ลูกสาว สุนันทินีเกรงตัว คิดว่าบิดาอาจจะตบตี หรือเขย่าตัว นนท์พูดเสียงเบาลงบ้าง แต่ก็ยังดังอยู่ในห้องนั้น หนูรู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป สุนันทินีน้ำตาร่วง หล่อนหลับตา พยายามกลั้นสะอื้น แต่น้ำตาก็ไหลออกมาชุ่มขนตาดก หนาและยาวงอน แล้วซึมลงสู่ผิวแก้ม นนท์พูดต่อไปครู่หนึ่ง หล่อนจึงทราบว่าบิดามิได้โกรธ หนูทำให้พ่อหมดปัญหาไปอย่างหนึ่ง พ่ออาจใจกลุ้มใจมาหลายอาทิตย์แล้ว พ่อพูดกับหนูมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ว่าเราไม่ใช่มีสกุลรุนชาติอะไร แต่พ่อก็ก่อร่างสร้างตัวจนมีคนนับหน้าถือตา พ่อก็อยากได้ลูกเขยดีๆ มีสกุลสักคน พ่อเคี่ยวเข็นหนูอยากให้แต่งงานกับคนสกุลดังๆ แล้วหนูก็เลือกผู้ชายเหลือเกิน คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ไหว พ่อไปทำให้หนูหัวสูงเสียแล้ว พ่อไม่รู้จะพูดอย่างไร ให้หนูยอมแต่งงานกับคนงานในไร่ คนงานที่พ่อรักเหมือนลูก รักที่น้ำใจ ที่ความสามารถ ที่อุปนิสัย พ่อไม่มีลูกชาย แต่คิดว่าถ้ามีก็คงอยากให้เหมือนกัน นนท์เชยคางลูกสาวให้เงยหน้าขึ้นสบตา ถ้าหนูจะบอกให้พ่อเลือกลูกเขยเอง พ่อจะเลือกการ จะจัดตกแต่งให้ออกหน้าออกตา ไม่ให้น้อยหน้าใครเลย แต่พ่อก็เคี่ยวเข็นหนูมานักแล้ว จนหนูต้องวิ่งไปแต่งงานกับใครที่ไหนก็ไม่รู้ และลูกพ่อก็กลายเป็นม่ายแต่ยังสาว พ่อไม่คิดจะบังคับ พ่อบอกหนูแล้วว่า หนูจะแต่งงานเมื่อไหร่กับใคร พ่อจะตามใจ พ่อจะไม่เข้าไปแทรกแซงวุ่นวายอีก พ่อจึงเฉยอยู่ นนท์สำรวจใบหน้าลูกสาวอย่างค้นคว้า หนูรักการเหรอลูก รักค่ะ รักมาก สุนันทินีลุกขึ้นกอดคอบิดา แล้วซบหน้าลงกับไหล่ ด้วยกิริยาที่เคยทำมาแต่เด็ก ค่ะ พ่อขา หนูรักเขามากที่สุด การล่ะ มันรักหนูหรือเปล่า มันจะยอมแต่งงานให้ถูกต้องไหม สุนันทินีอึกอัก ทำให้นนท์ชักโกรธ มันจะต้องแต่งงาน นนท์พูดเสียงกระด้าง ถ้ามันคิดจะทำเล่นๆแล้วก็ พ่อไม่เลี้ยงแน่ สุนันทินีแตะนิ้วที่ปากบิดาให้หยุดพูดก่อน หล่อนอยากจะบอกว่า ไม่มีความจำเป็นจะต้องแต่งงานอีก เพราะความจริงหล่อนก็แต่งงานกับการชนกมาตั้งแต่แรกแล้ว หล่อนยังอึกอัก เพราะนึกกลัว ถ้าสารภาพออกไปก็ต้องเท้าความถึงการที่บิดายื่นคำขาดแล้ว หล่อนก็หาทางเอาชนะด้วยการไปแอบจดทะเบียนสมรสกับนักโทษประหาร หวังความเป็นม่ายฉับพลัน โดยได้นามสกุลดังมาฝากบิดาตามที่นนท์เคยหวังไว้ นนท์อาจโกรธขึ้นมาอีก ซึ่งขณะนี้บิดายังพอใจว่าหล่อนเลือกการซึ่งเป็นคนโปรด และกำลังจะมีหลานให้ท่าน พ่อขา อย่าโกรธคุณการ ยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อย ซึ่งคงจะเรียบร้อยเร็วๆนี้ละค่ะ หนูขอเวลาอีกนิดเดียว มันไม่ยอมแต่งหรือไง คุณการไม่ขัดข้องหรอกค่ะ หนูอยากรอสักพักค่อยเปิดเผย ถึงเวลาพ่อจะเข้าใจเองว่าเพราะอะไรตอนนี้จึงยังต้องปิดอยู่ พ่อไว้ใจหนูนะคะ รอนิดเดียว ก็ได้ อย่านานนักล่ะ พ่ออยากอวดใครๆว่าจะมีหลาน ไม่นานหรอกค่ะ พ่อขา ขอบคุณมากค่ะ หล่อนจูบแก้มบิดา แล้วเดินแกมวิ่งกลับห้อง โล่งอกไปเปราะหนึ่ง จบบทที่แปดสิบสี่